ปีเก่าผ่านไปปีใหม่กำลังจะมาแล้วค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้นะคะก็พามาเฮ็ดเมนูต้อนรับปีใหม่เลยค่ะ ยังบ่ปีใหม่ก็พาเฮ็ดไว้ก่อนนะคะพี่น้องคะ นั่นก็คือเมนูเนื้อนะคะสิเฮ็ดแจ่วฮ้อนนะคะ ได้เนื้อมาก้อนนี้นะคะ โลละ240 บาทนะคะ เพิ่นเอิ้นว่าเนื้อเสือร้องไห้นะคะ จักซื้อถูกเนื้อบ่แม่นเอาเนื้อนี้บ่มาเฮ็ดอันแจ่วฮ้อนนะคะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเนื้อนี้แหละเนาะ ในเนื้อก็สิแถมเลือดนะคะ แล้วก็เพี้ยมาพร้อมนะคะ ตอนนี้ก็ซื้อผักที่สิเฮ็ดแจ่วฮ้อนมาพร้อมคือกันค่ะ มีชุดเครื่องต้มยำนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็ผักเอียงเนาะ ผักโหระพาค่ะ แล้วก็กะหล่ำปีผักบุ้งนะคะ เซตผักหมูกระทะทั่วไปเลยค่ะ แล้วก็ซื้ออันนั้นมาพร้อมนะคะ ทุกคนค่ะ ซื้อน้ำซุปสำเร็จรูปนะคะ น้ำซุปแจ่วฮ้อนนะคะ มื้อนี้ใส่เป็นยี่ห้อฟ้าไทยค่ะ นำผักนะคะ ไปล้างทำความสะอาดให้เสร็จเรียบร้อยพักไว้นะคะ เฮาก็สิมาทำเครื่องสมุนไพรต้มแจ่วฮ้อนกันนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ นำข่านะคะ มาหั่นนะคะ เป็นแว่นพอดีนะคะ เล็กๆนะคะ แล้วก็ตะไคร้ค่ะ นำมาหั่นเช่นเดียวกันนะคะ มื้อนี้จะบ่เอาเครื่องไปตำนะคะ เพราะว่าซื้อแบบสำเร็จรูปมาแล้วนะคะ ก็สิหั่นใส่พอเป็นส่วนประกอบในน้ำซุปนะคะ ให้มันหอมขึ้นมาเท่านั้นนะคะ ในส่วนของน้ำซุปนะคะ มื้อนี้จะเฮ็ดเป็น2น้ำซุป เพราะว่าใส่หม้อชาบู2ช่องนะคะ อันหนึ่งก็สิเป็นน้ำซุปแจ่วฮ้อนสำเร็จรูปนะคะ ที่ซื้อมาจากร้านค้าทั่วไปเลยค่ะ มีขายทั่วไปเลยนะคะ อันนี้ก็แซ่บคือกันนะคะ สิเฮ็ดเป็น2สูตรที่ว่านั่นก็คือสิเป็นสูตรใส่ขี้เพี้ยนะคะ และก็ใส่เลือดนะคะ อีกสูตรหนึ่งก็สิใส่เป็นสำเร็จรูปของเขาเจ้ามาเลยนะคะ ก็อาจสิเพิ่มชูรสลงไปจักหน่อยนะคะ ขาดบ่ได้นะคะ ความนัวจากชูรสนะคะ ก็เตรียมเครื่องต้มไว้เรียบร้อยนะคะ เห็นบ่คะ ก็แยกใส่ไปนะคะ พวกตะไคร้ใบมะกรูดอีหยังนะคะ ที่เห็นตามนั้นเลยค่ะ แจ่วฮ้อนกับตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ หอมแดงนิดนึงนะคะ ทุบๆบุบๆใส่ลงไปเลยค่ะ วันนี้นะคะ เตรียมเครื่องไว้แล้วค่ะ มาค่ะ หั่นเนื้อกันค่ะทุกคนค่ะ เนื้ออันนี้หั่นยากยากค่ะพี่น้องค่ะ แนะนำให้ซื้อเนื้อที่เป็นเนื้อแบบบ่ติดมันหยาบๆจังซี่นะคะ เนื้อเป็นก้อนมาเลยนะคะ เมื่อเตรียมเนื้อเตรียมเครื่องอิหยังเสร็จแล้วนะคะ กะมาพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่นะคะ จัดโต๊ะเรียบร้อยนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ น้ำเปล่าก็เทลงไปทั้ง2ช่องเลยนะคะ นี่นะคะ ตั้งเตาเรียบร้อยนะคะ รอมันเดือดสักพักไปนะคะ นี่นะคะ เสร็จกะสิมีผักนะคะ ผักกะหล่ำปี น้ำจิ้มวันนี้เราก็จะใช้เป็นน้ำจิ้ม สำเร็จรูปนะคะ ยี่ห้อหยังก็ได้นะคะ ตามที่ทุกท่านอยากรับประทานเลยค่ะ นี่นะคะก็เริ่มเดือดแล้วก็คนๆจักหน่อยนะคะ ชิมรสซิว่าชูรสพอหรือยัง บางอันที่จริงน้ำซุปเขาเจ้าก็เฮ็ดแซ่บแล้วเนาะนี่นะคะ ที่เฮ็ดเป็นสองช่องนี่ก็ดีนะทุกคนค่ะ บางคนมักแบบว่ารสจัดจ้านก็อาจสิเพิ่มพริกลงไปนะคะ อาจจะเพิ่มน้ำปลาลงไปอะไรอย่างนี้นะคะ นี่มื้อนี้ก็ซ่องนี่ก็สิใส่เป็นขี้เพี้ยลงไปพร้อมนะคะ ทุกคน ขี้เพี้ยใส่ลงไปเลยนะคะ เดือดพุกๆเนี่ยหอมกลิ่นทะลักออกมาจากจอโทรศัพท์เลยนะคะ มันหอมจริงๆนะทุกคน เมนูปีใหม่นะคะ อากาศหนาวๆเย็นๆ
เย็นบ่เนาะทางบ้านเราจักเย็นบ่เย็นแต่แถวนี้ร้อนร้อนค่ะพี่น้อง ร้อนค่ะทุกคนนะคะ นี่แล้วนี่ก็สิใส่เลือดนะคะ ใส่เลือดลงไปก็คนๆก่อนสิใส่เลือดนะคะ เพื่อไม่ให้เลือดมันจับตัวเป็นก้อนเนาะทุกคนเนาะ เคล็ดลับนะคะ เวลาจะเทเลือดลงในน้ำร้อนโดยตรงอ่ะ มันสิจับตัวเป็นก้อนค่ะ ต้องตีน้ำให้มันแบบใส่เลือดลงไปปุ๊บก็คนๆนะคะ ให้มันแตกตัวเอาง่ายๆนะคะ ภาษาลาวปนกลางนะคะ นิดนึงนะคะ นี่นะคะ เห็นบ่สังเกตว่าสิคนไปพร้อมนะคะ บ่ซั้นเลือดมันสิเป็นก้อนคือเราเห็นอันเลือดไก่ก้อนละ10บาทจังซั่นบ่ค่ะเนี่ยที่เขาเจ้าเอามาใส่น้ำข้าวปุ้นนะคะก็สิจับตัวเป็นก้อนแบบนั้นนะคะ ก็ให้คนไปก่อนนะคะ ไม่ให้มันจับตัวกันนี่นะคะ น้ำซุปของเราก็จะเป็น2รสชาติทันทีทันใดเลยนะทุกคน นี่นะคะ ก็จะเป็นน้ำข้นกับน้ำไม่ข้นนะคะ นี่นะคะซิมแล้วบ่สะใจนะคะ เพิ่มลงไปจักหน่อยนะคะ เราสามารถปรุงรสได้ตามใจชอบเลยนะ เมนูที่แบบเฮ็ดกินได้ง่ายๆนะทุกคนค่ะ นี่จิ้มรสไปนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ยุ่งยากจักหน่อยนะคะ แต่ที่จริงบ่ได้ยุ่งยากนะ เฮ็ดง่ายๆนะคะ เมนูนี้ก็เฮ็ดง่ายพร้อมค่ะ แค่มีน้ำซอสสำเร็จรูปแค่นี้เราก็ทำได้ง่ายๆนะคะคันผู้ใดบ่มักสำเร็จรูปก็สามารถเอาคลิปเก่านะคะมาเบิ่งได้นะคะ มันมีคลิปเฮ็ดแจ่วฮ้อนสมัยแต่เก่าที่บ่ได้ใช้สำเร็จรูปนะคะเฮ็ดแบบเฮ็ดเองนะคะ อันนั้นก็ทุกคนสามารถเฮ็ดตามได้คือกันนะคะ